สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 828 การตื่นของหงน้ำแข็ง จางลั่วเฉินเตรียมการไว้ก่อนแล้วเพราะอย่างนั้นจึงคว้ามือของมู่หลิงซีแล้วใช้เคลื่อนย้ายมิติหนีไปจากริมขอบรอยแยกมิติไป แล้วไปปรากฏตัวข้างครึ่งเซียนซุ่นเทียน ครึ่งเซียนซุ่นเทียนไม่รู้ว่าเป็นพลังของตนเองที่ทำให้มิติแตกคิดแต่ว่าจางลั่วเฉินใช้พลังมิติออกมาโจมตีตน เจ้าหนุ่มเจ้าคิดว่าการโจมตีของพลังมิติจะทำอะไรข้าได้กันเหรอ ครึ่งเซียนซุ่นเทียนตะโกนแล้วสายฟ้ามากมายหลายสายก็พุ่งออกมาจากที่หน้าอกไปด้านหน้าอาศัยพลังสายนั้นพุ่งกลับไปเขารีบหยุดวิชากายขาทั้งสองถีบไปที่พื้นคิดจะถอยไป จางลั่วเฉินวางแผนไว้แต่แรกแล้วแน่นอนว่าไม่มีทางยอมปล่อยโอกาสกำจัดศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างนี้ไปแน่ ขอแค่ฆ่าเขาได้ครึ่งเซียนเผ่าโลหิตอมตะที่เหลืออยู่ก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว ยิ่งครึ่งเซียนซุ่นเทียนแสดงพลังที่แข็งแกร่งออกมาเท่าไหร่มิติรอบๆก็ยิ่งปริแตกรุนแรงขึ้นเท่านั้นสุดท้ายก็เหลือเพียงแค่ทางออกเดียวเท่านั้น ครึ่งเซียนซุ่นเทียนเองก็ร้อนรนมากเขารีบใช้วิชากายออกไปด้วยความเร็ว พุ่งไปยังทางออกเดียวที่เหลืออยู่นั้นยังอยากจะหนีไปที่ไหนอีก จางลั่วเฉินสะบัดแขนแล้วใช้แยกมิติออกมาสายหนึ่งเกิดรอยแยกมิติขนาดใหญ่ออกมาด้านหน้าร่างของครึ่งเซียนซุ่นเทียน แม้ว่าการฝึกฝนของครึ่งเซียนซุ่นเทียนจะสูงส่งขนาดไหนตอนนี้ก็ยากที่จะมีปฏิกิริยาได้ทันมีเสียงดังกึก ร่างของเขาถูกรอยแยกมิติตัดที่เอวเข้าจนหักครึ่ง พลังชีวิตของเผ่าโลหิตอมตะนั้นแข็งแกร่งมากแม้ว่าร่างจะหักครึ่งท่อนแล้วก็ยังสามารถกลับมามีชีวิตได้ใหม่ ร่างสองท่อนของครึ่งเซียนซุ่นเทียนลอยไปหาอีกฝ่ายพร้อมกันปากก็ตะคอกออกมาว่าเจ้าหนุ่มเจ้ากล้าวางกับดักข้าเหรอ ตูม พลังมหาศาลมากสายหนึ่งปะทุออกมาจากร่างของครึ่งเซียนซุ่นเทียน ทำให้จางลั่วเฉินมู่หลิงซีซื่อเหลินและหันซเวียรวมไปถึงครึ่งเซียนเผ่าโลหิตอมตะอีก5คนต่างก็สะเทือนจนลอยออกไป ปฏิกิริยาของมู่หลิงซีรวดเร็วมากนางสะบัดมือไปอย่างรวดเร็วและเอาลูกบอลเล็กลูกหนึ่งส่งไปบนหัวของครึ่งเซียนซุ่นเทียน ลูกบอลน้ำก็พันมีเส้นสีขาวมากมายพุ่งออกมาแล้วกลายเป็นตาข่าย แล้วรวมเอาร่างทั้งสองท่อนของครึ่งเซียนซุ่นเทียนเข้าไปในตาข่ายนั้น เก็บ มู่หลิงซีถอยไปด้านหลังขณะเดียวกันนิ้วเรียวทั้งห้าก็ประกบเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็วไปด้วย ตาข่ายขนาดใหญ่นั้นห่อหุ้มร่างของครึ่งเซียนซุ่นเทียนเอาไว้ทั้งหมด และยังหดลงอย่างรวดเร็ว หากว่าครึ่งเซียนซุ่นเทียนอยู่ในสภาวะที่พร้อมที่สุดบางทีอาจจะสามารถใช้การฝึกฝนที่แข็งแกร่งมาต้านทานพลังเส้นด้ายตาข่ายนี้ได้แต่ว่าตอนนี้ร่างของเขาหักเป็นสองท่อนชีพจรทั้งร่างขาดหมดไม่สามารถโคจรพลังเซียนได้ข้าไม่ยอม ครึ่งเซียนซุ่นเทียนกัดฟันนั่นแล้วตะคอกออกมา เส้นด้ายตาข่ายแหลมคมมากยิ่งมันหดเล็กขึ้นร่างของครึ่งเซียนซุ่นเทียนก็ถูกตัดกลายเป็นเนื้อเละๆ ตาข่ายก็หดกลับไปกลายเป็นลูกบอลแก้วอีกครั้ง มู่หลิงซีเก็บแขนกลับมาลูกบอลแก้วลูกเล็กก็ลอยกลับไปที่ฝ่ามือของนางอีกครั้ง ภายในลูกบอลแก้วมีหมอกแสงสีขาวอยู่กลุ่มหนึ่งนั่นก็คือแสงครึ่งเซียนของครึ่งเซียนซุ่นเทียน ลูกแก้วลังไหมสวรรค์เหมัน จางลั่วเฉินรู้จักอาวุธเซียนในมือของมู่หลิงซีปากก็ยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่า ท่านกลับได้ของพิเศษชิ้นนี้มามีโชคไม่น้อยเลย มู่หลิงซีเลิกคิ้วขึ้นแล้วกรอกตาพลางยิ้มอย่างภูมิใจว่า หรือว่าให้เจ้าเจอของวิเศษได้คนเดียวฝีมือของเซียนสาวอย่างข้าเจ้ายังเห็นแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้น ไม่ว่าจะพูดอย่างไรศัตรูใหญ่คนนี้ที่สุดก็ดับสูญแล้วทำให้ทุกคนถอนหายใจกันออกมาเมื่อครู่ทั้งหมดเกิดขึ้นรวดเร็วมากเมื่อครึ่งเซียนซุนเทียนตายแล้วครึ่งเซียนที่เหลือของเผ่าโลหิตอมตะต่างก็ยังตั้งตัวไม่ได้ ครึ่งเซียนซุนเทียนใกล้จะตายเพราะหมดอายุไขปราณเซียนของเขาถดถอยไปมากแต่ว่าอย่างไรก็เป็นครึ่งเซียนขั้นที่5คนหนึ่งจะมาตายในมือของผู้ฝึกฝนขั้นมังกรมัจฉา2คนได้อย่างไร แววตาของเฟิงหันยังคงเยือกเย็น เขาจ้องไปที่ริมผาและก็เห็นมิติที่แตกนั้นกำลังค่อยๆฟื้นฟูอย่างช้าๆจึงมองพิรุธในนั้นออกได้ เขาจ้องไปทางครึ่งเซียนเผ่าโลหิตอมตะที่เหลืออยู่แล้วกล่าว โครงสร้างมิติที่นี่มีปัญหารีบไปเร็วจะมาต่อสู้ที่นี่ไม่ได้ อยากจะหนีเหรอเกรงว่าคงไม่ง่ายขนาดนั้น จางลั่วเฉินลงมือก่อนก้าวหนึ่งนิ้วชี้ขวาของเขาชี้ไปที่เฟิงหัน มีเสียงดังสุบ กระบี่โบราณเฉินหยวนลอยออกไปปราณกระบี่ที่แข็งแกร่งสายหนึ่งแผ่ออกมาแล้วกลายเป็นแสงสายหนึ่งโจมตีไปที่หลังของเฟิงหัน ขณะเดียวกันมู่หลิงซีก็ใช้ลูกแก้วลังไหมสวรรค์เหมันอีกครั้งมันกลายเป็นตะข่ายและหุ้มร่างของครึ่งเซียนเผ่าโลหิตอมตะคนหนึ่งเข้าไปภายใน ซื่อเหลินสะบัดแขนเสื้อและส่งยันออกไป10แผ่นติดต่อกัน มันไปเรียงกันอยู่บนฟ้าแล้วกลายเป็นกำแพงเพลิงลุกโชน10สาย ขวางทางถอยของเผ่าโลหิตอมตะเอาไว้ เทพมาหนูพุ่งไปยังครึ่งเซียนขั้น2คนหนึ่งของเผ่าโลหิตอมตะ เพราะความเร็วเร็วเกินไปอีกฝ่ายยังไม่ทันจะตั้งตัวได้แขนข้างซ้ายก็ถูกมันกัดลงไปแล้ว เสี่ยวเฮยเอานักรบเดียนตาย36ตนออกมาจากภายในแหวนมิติแล้วมาจัดเรียงเป็นค่ายกลใหญ่นักรบเดียนตาย ขณะเดียวกันก็กักเอาครึ่งเซียน2คนของเผ่าโลหิตอมตะเอาไว้ภายใน นี่คือการต่อสู้ของระดับครึ่งเซียน ทำให้มิติโดยรอบแตกสลายไม่หยุด รอยแตกมิติเกิดขึ้นนับ10สายทำให้เกิดความคุกคามที่น่ากลัวมาก จางลั่วเฉินสู้กับเฟิงหันรุนแรงที่สุดทั้งสองคนต่างก็ทุ่มเทสุดแรงไม่มีการออมมือ หลังของเฟิงหันมีปีกสีเงินออกมาสองข้างเข้าสู่สภาพที่แข็งแกร่งที่สุด มือก็ถือกระบี่ขั้นเซียนร้อยอัคระเอาไว้เขาใช้เคล็ดกระบี่ที่แข็งแกร่งออกมานับ10กระบวนท่า สามารถเป็นศิษย์ของเซียนกระบี่เสวียนจีได้ แน่นอนว่าเฟิงหันเองก็มีพรสวรรค์ด้านกระบี่ที่สูงส่งเขาใกล้จะฝึกฝนกระบี่ที่3ไปถึงขั้นสูงสุดแล้ว ชิง ปราณกระบี่สีแดงโลหิตสายหนึ่งวาดผ่านหน้าอกของจางลั่วเฉินไปแล้วไปปะทะกับชุดคลุมดาวตกพลางกายจนเกิดสะเก็ดเพลิงออกมามากมาย จางลั่วเฉินจะมาสู้กระบี่กับเปิ้นหวางจือเจ้ายังคงต้องฝึกอีกหลายปี ผมของเฟิงหันตั้งขึ้น มือทั้งสองกุมกระบี่แล้วฟันลงไปที่หัวของจางลั่วเฉิน บนกระบี่เซียนแฝงไปด้วยพลังปราณกระบี่ที่แข็งแกร่งมาก10 กว่าสายทำให้มิติปริแตกออกมากกว่า10 รอยและม้วนมาทางจางลั่วเฉินพร้อมกัน จางลั่วเฉินไม่มีท่าทีเปลี่ยนไปหรือตกใจเขายังคงยืนอยู่ที่เดิมและปล่อยเขตแดนมิติออกมา ผนึกมิติ เผชิญหน้ากับผู้แข็งแกร่งอย่างเฟิงหันจางลั่วเฉินจะต้องทุ่มเทสุดกำลังไม่มีเก็บไพ่ตายไว้เลย พลังผนึกมิติแผ่ขยายออกไปอย่างรวดเร็วและมีผลคล้ายแต่แตกต่างกับหยุดเวลาอย่างบังเอิญทำให้ปราณกระบี่ที่ฟันลงมาของเฟิงหันช้าไปครึ่งฝ่ามือ และในตอนนี้เอง จางลั่วเฉินก็ใช้วิชากายออกไปแล้วพุ่งผ่านรอยแยกมิติของปราณกระบี่และโคจรปราณเซียนทั้งหลายจากนั้นก็แทงกระบี่ไปที่กลางหน้าผากของเฟิงหัน ในดวงตาของเฟิงหันปลายกระบี่โบราณเฉินหยวนมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
เต่าร้อยสัตว์
เฟิงหันอาศัยการฝึกฝนที่แข็งแกร่งทำลายผนึกมิติจนแตก กลางหน้าผากของเขามีจุดสีแดงโลหิตจุดหนึ่งปรากฏขึ้นมา เตาเล็กสีดำอันหนึ่งลอยออกมาจากกลางหน้าผากแล้วมาลอยอยู่ด้านหน้าเขา เตาร้อยสัตว์มีขนาดประมาณกำปั้นเท่านั้นแต่กลับประณีตมากและแผ่ไอโบราณออกมา วิญญาณสัตว์เกือบร้อยลอยออกมาจากเตาและหุ้มร่างของเขาเอาไว้ทั้งหมดขณะเดียวกันก็ต้านกระบี่ที่หมายเอาชีวิตของจางลั่วเฉินเอาไว้
<laughs> จางลั่วเฉินข้ายอมรับว่าการโจมตีของพลังมิติของเจ้านั้นประหลาดมากและอัศจรรย์มากแต่ว่าการฝึกฝนของเจ้ากลับยังแย่ไปหน่อย
เฟิงหันหัวเราะออกมาเสียงดังเขาส่งปราณเซียนเข้าไปในเตาร้อยสัตว์และยกฝ่ามือข้างหนึ่งขึ้นกดลงไปด้านหน้าเงาร้อยสัตว์ก็ยิ่งชัดเจนขึ้นราวกับมีชีวิตกลับมาและส่งเสียงร้องคำรามดังสนั่น แววตาของจางลั่วเฉินเคร่งเครียดขึ้นและกล่าวเสียงเย็น ร่างจำแลงเทพมังกร จางลั่วเฉินกระตุ้นพลังจากไข่มุกมังกรบนผิวมีเกล็ดมังกรปรากฏขึ้น แล้วก็มีแสงสว่างสีทองบาดตาส่งออกมาจากในร่างกลายเป็นลูกบอลแสงรัศมี10 จ้างลูกหนึ่ง
ว้า
ร่างของเขากลายเป็นมังกรขนาดใหญ่สีทองตัวหนึ่งแล้วบินออกมาจากในบอลแสง มันยื่นกรงเล็บขนาดใหญ่โตที่แหลมคมออกมา2 อันและตบไปที่เฟิงหันไม่หยุด ปลิ้งปลิ้ง ทุกการโจมตีทำให้เตาร้อยสัตว์สั่นสะเทือนและบีบจนเฟิงหันต้องถอยหลังไปไม่หยุด กระทั่งไปถึงริมผา ในตอนนี้เอง ก็มีครึ่งเซียนอีกคนหนึ่งของเผ่าโลหิตอมตะก็ล้มจมกองเลือดไป ได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังมาไม่ไกลความกดดันในใจของเฟิงหันก็ยิ่งมีมากขึ้นหันกลับไปมองการต่อสู้ริมผา แววตาก็แสดงแววตาเยือกเย็นขึ้นมาแล้วลอบคิดว่า
ผู้ช่วยพวกนี้ของจางลั่วเฉินร้ายกาจมากเหล่าครึ่งเซียนอีเฉิงครึ่งเซียนหงอีไม่สามารถต้านพวกเขาได้เลย หากว่าพวกเขาร่วมมือกันโจมตีข้าเกรงว่าตอนนั้นคิดเหนือคงหนีไม่รอดแล้ว หากเป็นอย่างนั้นสู้พยายามสุดชีวิตยังดีกว่า
คิดได้อย่างนี้เฟิงหันก็ไม่ลังเลอีกเขาเก็บเตาร้อยสัตว์เข้าไปและกระโดดลงไปด้านล่างผา
จางลั่วเฉินหากว่าคราวนี้ข้าไม่ตายคราวหน้าที่สู้กันเปิ่นหวังไม่เพียงแต่จะจัดการเจ้าข้ายังจะชิงผู้หญิงของเจ้าไปด้วยให้เจ้าได้ลิ้มรสความทุกข์ทรมานเสีย
เสียงของเฟิงหันดังขึ้นมาจากด้านล่างผา สุบ มังกรขนาดใหญ่สีทองกลายเป็นแสงสีทอง ลงมาริมผาแล้วกลายมาเป็นเงาร่างของจางลั่วเฉิน แววตาของจางลั่วเฉินมองไปที่ด้านล่างผาแล้วกล่าวว่าคราวนี้จะให้เจ้าหนีไปไม่ได้เด็ดขาด จางลั่วเฉินเองก็กระโดดขึ้นและลงไปด้านล่างผาอย่างไม่ลังเลเขาไล่ตามเฟิงหันไปสำหรับศิษย์พี่สี่ที่หลอกลวงศิษย์พี่ศิษย์น้องและฆ่าอาจารย์คนนี้จางลั่วเฉินมีใจคิดฆ่าแน่นอนไม่ฆ่าเขาก็ยากจะสงบโทสะในใจได้ จางลั่วเฉิน มู่หลิงซีมองไปยังริมผาเห็นเงาร่างของจางลั่วเฉินก็โดดลงไปพอดี ในแววตาของนางจึงปรากฏความกังวลออกมานางรีบเก็บลูกแก้วลังใหม่สวรรค์เหมันเข้าไปทันทีแล้วกลายเป็นเงาร่างเพียวบางไล่ตามลงไปด้านล่างเขาอย่างไม่ลังเลเช่นกัน ใครก็ไม่รู้ว่าด้านล่างผานั้นอันตรายขนาดไหน เป็นไปได้ว่ากระโดดลงไปแล้วก็อาจหมายถึงความตายก็ได้ แต่ว่าจางลั่วเฉินเพื่อการแก้แค้นและมู่หลิงซีที่เพื่อความรู้สึกกลับกระโดดลงไปอย่างไม่ลังเลเห็นอย่างนี้ก็รู้แล้วว่าพวกเขาทั้งสองนั้นไม่เหมือนกันคนหนึ่งมีชีวิตอยู่เพื่อแก้แค้นอีกคนมีชีวิตเพื่ออารมณ์ความรู้สึก นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในใจของพวกเขา และช่วงเวลาที่กระโดดลงไปแรงมหาศาลสายหนึ่งก็กดลงมาจากด้านบน ลงมาที่ร่างของจางลั่วเฉินทำให้เขาเสียการควบคุมตัวและตกลงไปอย่างรวดเร็ว หากว่าปล่อยให้ตกลงไปอย่างนี้ต่อให้ร่างเนื้อจะแข็งแกร่งอย่างไรก็ต้องตกลงไปกลายเป็นกองเลือดแน่ จางลั่วเฉินสูดลมหายใจเข้าลึกๆเขาเอากระบี่เซียนจินเสือกระบี่โบราณเฉินหยวนกระบี่เทาเทียนออกมาพร้อมกันแล้วใช้วิชาควบคุมกระบี่ให้กระบี่ทั้งสามกลายเป็นบันไดเสียบไปตามผนังเรียงกันลงไป เมื่อเป็นอย่างนี้จางลั่วเฉินก็สามารถเหยียบไปบนตัวกระบี่และลงไปได้เรื่อยๆในตอนนี้เองจางลั่วเฉินเห็นเงาร่างเพียวบางสีขาวร่างหนึ่งลงมาจากด้านบน นั่นคือมู่หลิงซี ทำไมนางถึงได้โง่อย่างนี้กลับตามลงมา จางลั่วเฉินถอนหายใจเบาๆความรู้สึกในใจของเขาซับซ้อนมากแน่นอนว่ามู่หลิงซีเองก็เห็นจางลั่วเฉินบนผนังแววตานางปรากฏความยินดีขึ้นมา ฝ่ามือยื่นไปทางกระบี่โบราณเฉินหยวนโซ่เหล็กสีขาวสายหนึ่งลอยออกมาและฟันลงไปบนกระบี่โบราณเฉินหยวน
ไปตายเสีย
ตอนนี้เองเฟิงหันลอยออกมาจากส่วนที่ยุบตัวเข้าไปเขาสะบัดกระบี่เซียนไปยังกลางโซ่เหล็ก ระวัง สีหน้าของจางลั่วเฉินเปลี่ยนไปเขาไม่ทันได้สนใจอะไรขาทั้งสองก็ถีบไปที่ผนังแล้วพุ่งกลับออกไป จากบนลงล่างแล้วถีบไปที่หน้าอกของเฟิงหันขณะเดียวกันรอยประทับฝ่ามือสองอันก็ตบลงไปที่หัวของเฟิงหันได้ยินเสียงดังเปรี้ยกะโหลกของเฟิงหันปริออกสายหนึ่ง แล้วจางลั่วเฉินกับเฟิงหันก็ออกแรงพุ่งลงไปด้านล่างผาอย่างรวดเร็วไม่นานเงาร่างของพวกเขาก็ถูกหมอกเงาสีดำกลืนกิน จางลั่วเฉิน มู่หลิงซีถือโซ่ไว้ด้วยมือเดียว บนผนังหินเกิดเสียงดังราวกับหัวใจสลายดังขึ้น อารมณ์หมดหวังแผ่ขยายออกไป ในดวงตามีน้ำตาหลายเม็ดไหลออกมาไม่หยุด แล้วปากของนางก็ส่งเสียงที่ทั้งใสกังวานและเฉียบคมสายหนึ่งออกมา ส่วนลึกของชีพจรเลือดในร่าง พลังเทพเซียนโบราณสายหนึ่งตื่นขึ้นมา ในหุบเขาเทพวิญญาณมีพลังเทพหลงเหลืออยู่ มันพุ่งเข้าไปในทะเลปราณของนางไม่หยุด ร่างของนางกลายเป็นหงส์น้ำแข็งยาวหลายร้อยเมตรตัวหนึ่ง ราวกับหงส์ในโบราณกาลมีชีวิตกลับมา มันสยายปีกน้ำแข็งทั้งสองออกแล้วบินลงไปด้านล่างผา แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม เปิ้นหวังจือคำใช้เรียกแทนตนเองขององค์ชาย ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ